สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกท่านดูนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของ ID ก่อนเลยครับก็คุณต้านะครับมาให้ผมเปิดแพ็คนะครับนี่ครับหรือว่าเป็นกล่องสุ่มครับเป็นกล่องสุ่ม BP นะครับ June 2022 ครับแล้วก็จะมีตั้งแต่ 350M ขึ้นไปนะครับ จนถึง 10,000M เลยนะครับ สุดยอดมากๆ ก็เราจะซื้อทั้งหมด 6 กล่องเลยนะครับ เราเติมไปทั้งหมด 3,000 ครับ เดี๋ยวจะมีซื้ออีกกล่องครับเป็นกล่องพิเศษครับ เดี๋ยวเก็บไว้ท้ายคลิปนะครับ หลังจากเปิดกล่องนี้เสร็จนะครับ มาครับ รับมาก่อนเลย นี่ครับก็จะได้ทั้งหมด 78 กล่องเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ครับ มาครับ กล่องแรกประเดิมไปก่อนเลยครับ เปิดชิ้นแรกก่อนนี่มีทั้งหมด 78 เราจะมากล่องแรกก่อนเลย 450M นะครับก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูเงินก่อนนะครับว่าเรามีเงินจากเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เรามีอยู่ 2,300 กว่า M นะครับ ก็ เดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปยอดนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ มาเปิดต่อเลยกันดีกว่าครับ 350M ครับ อันนี้ถือว่าเกลือครับ ถือว่าเกลือ
Nope.
400 ก็ดีมานิดนึงครับ
Wow.
นี่ 550 ครับ สุดยอด สุดยอด ก็ไปต่อเกลือครับ 400 450มาครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะกดรัวละ550 ครับ โอเคครับ โอเค ไป ลองกดรัวมั่งนะครับ ไปครับ 550เกลือครับ เกลือนิดนึง โอเค อันนี้ ถือว่าเยอะสุดแล้วครับ 550 เนี่ย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเกลือละ เกลือ 400 ครับ โอเค ถือว่า 550 นี่ก็ออกบ่อย พอๆกับ 350 เลยนะครับ เอาละครับ เหลือ 60 กล่องนะครับ 60 ชิ้น ถือว่าเมื่อกี้ของฟรีนะครับ มาครับ 10 รัวๆ 400 350 เกลืออยู่ ยังอยู่ ยังอีก โอ้โห 450แล้วผมกด spacebar โอเค ถือว่าได้เกลือมาเยอะสุดเลยนะครับ 4 ชิ้นเลย 300 มี 550 มาแค่ชิ้นเดียวเองครับ มา กดเทียนเฮ้ย อันนี้สุ่ม 500 ถึง 10,000 M ครับก็ถือว่าดีนะผมอยู่อันเนี้ย ถือว่าโอเคกว่า 350 เยอะเลย ได้ลุ้น โอเคนะ ไปต่อ ไปต่อ ทีชิ้นดีกว่า ตอนนี้ 550 โอเค อุ้ย900สุดยอด ถือว่า สุดอะ อันนี้คือสุด ไปต่อครับ350 350ยังเกลือ550โอ้โหเกลืออีกแล้ว900มาหน่อย450 900 900 400 550มาหน่อยมาหน่อย400
Nope.
โอ้โหเกลือ450โอ้ยอันนี้ 100M ถึง 10,000 อันนี้ยากอยู่นะ ไปต่อ350แล้ว10ชิ้นรัวๆครับ900มา900มาเกลือ โอ้โหเกลืออีก เกลืออีกโอ้โหพอกดรัวคือเกลือจริงๆอ่ะ400 450 550เมื่อกี้ เกลือออก 2-3 แพ็คอะแต่ว่า900มาคือโอเคนะโอเค550ไปต่อ400 550 550โอ้โหเกลือ โอ้มาละ หุ้ย 100M ถึง 10,000M ครับเมื่อกี้แล้วตามด้วย400ก็350โอ้โห ไปต่อครับ10ชิ้น350 350แล้ว โอ้ยเกลือ เกลือ เกลือ
Nope.
ครับก็นี่นะครับทั้งหมดที่เราได้ ถือว่าโอเคเลยมาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ตั้งเป้าของเราคือ 30,000 ก็คือคุ้มแล้วนะครับ 30,000M เนี่ย มาครับ350ได้มา 11,200M เลยนะครับ มาครับ1/3แล้วตอนนี้ได้มาแล้ว โอเค ถือว่าเกลือได้เยอะแต่ว่าก็โอเคนะ ได้30กว่ากล่อง ได้30กว่าชุดอะมาต่อไป450ครับมี11ชิ้นก็ได้มาทั้งหมด 5,000 นะครับ 5,000M นะครับ โอ้400ก็ 5,000 เหมือนกันเนี่ยแล้วสุดท้าย 8,800 แล้วมี900อีกก็คือคุ้ม น่าจะคุ้มแล้วนะ มาแต่สุ่มต่อเลยโอเคได้มาอีก 1,300 โอเคตอนนี้คือเกินคุ้มแล้วตอนนี้คือเกินแล้วอันนี้คือถือว่ากำไรโอเค โอเคนะ ได้มาอีก 8,600 ถือว่าโอเคเลยนี่ยังไม่ เดี๋ยวจะมีอีกกล่องหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งที่เราบอกไว้ต้นคลิปนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ นี่ครับต่อไปก็จะเป็นกล่องนี่เลยครับ แพ็ก June BP Diamond 2022 นะครับก็พอดีว่าเงินเหลือนะครับก็เลยจัดมาเลย 40,000 มาชุดหนึ่งก็คือได้เงินการันตีอยู่แล้วครับ 5,000M นะครับถือว่าโอเคเลย แล้วมีสุ่มอีกครับ 500M ถึง 10,000M นะครับก็มาลุ้นอันนี้กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีการ์ดนักเตะนิดยิบนิดย่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นคีย์การ์ดนะครับเอาไว้เปิดกล่องนะครับ ก็นี่ครับได้อย่างละ10แพ็คเลยนะครับ ของสุ่มนักเตะเนี่ย มาครับจัดเลย ได้แน่นอนครับ 5,000M นะครับ มาครับต่อไป สุ่มนะครับ500ถึง 10,000M นะครับ มาครับเปิดรัวเลย โอเคได้มา 1,100M นะครับโอเคครับ ถือว่า BP ของเราคือ สุดยอดครับเดี๋ยวผมจะคิดมาให้นะว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับ สุดยอดจริงๆอ่ะถือว่าคุ้มมากวันนี้ มาครับต่อไปจะเป็นการเปิดการ์ดนักเตะนะครับ มาครับ มาดูที่ การ์ดใบแรกกันเลยนะครับ ชุดใบแรก10ใบครับ99เรตติ้งขึ้นนะครับมี3ปีด้วยกัน ไปกด1ใบไปก่อน โอเคประเดิมครับประเดิม เป็นโกนะครับเยอรมันเป็น ใครนะ เทอร์สเตอร์เกนนะครับ ก็80ครับ 80M ไปลองอีกใบเนอะลองอีกใบโหคราวนี้เดิน จากโซนแล้วน่าจะเกลือครับ ไปเปิด8ใบรัวๆไปเลย จะได้เร็วๆนะครับเพราะว่านี้มันก็แบบ ไฮไลท์ของเราเป็น ไอ้นี่ไง BP คือเราแบบได้มาแล้วอันนี้ก็คือแบบเปิดว่า จะได้อะไรนะเผื่อได้แบบ โด ปี top อย่างเงี้ย แต่นี้ก็คือเกลือครับ แพ็คนี้ ต่อไปครับเหลืออีก20ใบสุดท้ายนะครับเรามาดูพร้อมๆกันครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมจะมีไหม ไปครับ98ขึ้น ไปครับ Best of Europe นะครับ โหมาเทอุสนะครับ ราคาคือตกลงไปเยอะครับช่วงนี้ มีปีใหม่ๆมาเยอะครับปีเก่าๆก็เริ่มถูกลงถูกลงครับยกเว้นตัวที่แบบ คนเขานิยมใช้นะครับ ไปครับสุดท้ายกดไปเลย10ใบ เป็นใครลุงเบิร์กอะ นี่อยากให้ผมแดงด้วยนะไม่งั้นนี่เฟี้ยวเลยลุงเบิร์ก น่าจะแบบผมแดงตามรูปอะไรเงี้ย โอเคเลยนะ ก็ตามนี้นะครับนักเตะ10ตัวก็จบกันไปแล้วในการเปิดแพ็คของเราในวันนี้ครับก็ขอบคุณมากเลยครับที่ส่งให้ผมเปิดนะครับ BP คือสุดยอดจริงๆอ่ะถือว่าคุ้มมากๆโอเคมากๆเลย นี่ครับเอาไปใช้ซื้อนักเตะได้โอเคได้เยอะได้เยอะเลยก็ตามนี้ครับก็ใครที่แบบชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปช่องผมนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน